สวัสดีค่ะ เพื่อนๆขอมานะคะ กางเกงทรงขาเดฟ ขาเดฟนะคะ ทรงเนี้ยจะ ต่อขอบขึ้นไปก็ได้หรือจะเป็นเอวต่ำก็ได้นะคะ เป็นซิปหน้า กระเป๋าเฉียง ให้ไซส์มานะคะ เอวสามสิบสาม สะโพกสี่สิบเอ็ด หน้าท้องสี่สิบ ความยาวสามสิบสาม ทำอยู่ที่เป้ายี่สิบเจ็ดใต้ขอบนะคะ ปลายขาทรงขาเดฟเนี่ยประมาณ น้อยสุดก็คือสิบเอ็ดครึ่ง ทั่วๆไปก็คือสิบสองนิ้วนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ วัดเข้ามาเลยค่ะ ห้านิ้ว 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 ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นเส้น กลางเป้านะคะ ได้เส้นกลางเป้านะคะ จากริมบนวัดลงมาสองนิ้ว สองนิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ เราจะหาเป้านะคะ เป้ายี่สิบเจ็ด ใต้ขอบนะคะ แบ่งครึ่งเลยค่ะ ได้สิบสามนิ้วครึ่ง เป้ายี่สิบเจ็ดนะคะ แบ่งครึ่ง ได้สิบสามนิ้วครึ่ง เราทำเป้าสวยๆนะคะ ลบไปสองนิ้วครึ่ง ได้อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ จากเส้นเอววัดลงมาเลยค่ะ สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้ว ได้แล้วตีเป็นเส้นเป้าเลยค่ะ จากเส้นเป้านะคะ เราวัดขึ้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกเลยค่ะ เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกให้มาอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้ว หารสี่นะคะ ได้เท่ากับ สิบนิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะ เราวัดเข้ามาเลยค่ะ จากเส้นสะโพกนะคะ สิบนิ้วกับหนึ่งกระเบียด หรือสิบนิ้วกับอีกสองขีดนะคะ ได้แล้วตีตรงๆลงมานิดนึงค่ะ เราจะดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหน้านะคะ จากมุม เป้ายื่น นิ้วครึ่ง สูตรการหาเป้านะคะช่างมีลงไว้อยู่ที่ อี พี สามศูนย์เจ็ด นะคะ ไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้ จากมุมขึ้นมา หนึ่งนิ้ว เราจะโค้งเป้าหน้าค่ะ จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคะโค้งเป้าหน้า ได้ในส่วนนี้นะคะเราจะหาเส้น กลางหน้าขานะคะ สำหรับเป็นเกณฑ์ในการวางผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะ เราจะใช้ในจุดของเป้ายื่นนี่นะคะ กับเส้นสะโพก เราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ติ๊กไว้นะคะ เสร็จแล้วเราวัดค่ะ เท่ากับสี่ จากจุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะหรือว่าสี่นิ้วกับอีกสองขีด เราก็วัดเลยค่ะ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด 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 ได้แล้วเราตีเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับวาง เป็นเกณฑ์ในการวางผ้านะคะเพื่อไม่ให้ผ้าบิด เส้นกลางหน้าขานะคะ ได้แล้วความยาว ความยาวให้มาอยู่ที่สามสิบสามนิ้ว จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ สามสิบสามนิ้ว แล้วเราตีมาเลยค่ะ เป็นปลายขานะคะ เราจะดูในส่วนของปลายขา ปลายขาถ้าขาเดฟเนี่ย วัดรอบส้นเท้านะคะ ถ้าต้องการเล็กก็คือวัดรอบส้นเท้า น้อยสุดก็คือสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ คือให้ให้สวมแบบตรงเท้าขึ้นมาได้นะคะคือถ้าวัดรอบส้นเท้าเนี่ย ก็ได้เต็มที่ก็ประมาณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งแต่ทำทั่วๆไปเนี่ยอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ เราจะทำปลายขาเดฟอยู่ที่สิบสองนิ้ว ที่เขาเล็กกว่านี้คือเป็นผ้ายืดนะคะแต่อันนี้เป็นงานผ้าตัดแบบ แต่ผ้าก็ต้องถ้าทรงนี้ผ้าก็ต้องออกยืดนิดๆนะคะจะเป็นพวกสเปนเน็ตนะคะ สิบสองนิ้ว แบ่งครึ่งค่ะ ได้หกนิ้ว เราทำชิ้นหน้านะคะ ลบไปครึ่งนิ้ว เหลือห้านิ้วครึ่ง ห้านิ้วครึ่งเราก็จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ได้สองนิ้วสามกระเบียดนะคะ ขาดอีกสองขีดนะคะ เท่ากับสามนิ้ว วัดมาค่ะ สองนิ้ว สามกระเบียด จากจุดนี้มาก็จะประมาณ เกือบหกนิ้วนะคะ ที่เราลบไป ห้านิ้วครึ่ง ได้ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆวัด วัดเอวเข่านะคะ ก็จากเอววัดลงมาได้เลยนะคะ เอวเข่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ เอวเข่านะคะ ตีมาเลยค่ะ อันนี้เราได้ปลายขาแล้วนะคะ กับเส้นสะโพก เราตีมาเลยค่ะ เส้นสะโพกนะคะ มาที่ปลายขา ทรงขาเดฟเนี่ย เราจะไม่หาหัวเข่านะคะ ถ้าหาหัวเข่านี่คือทรงสแลกนะคะ แล้วก็วัดค่ะ จากมุมเนี้ยเราจะต้องให้เขาเท่ากัน สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด เราก็วัดมาค่ะ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด ในส่วนของเข่าเนี่ยเขาจะต้องเท่ากัน ในส่วนของปลายขานี่เขาก็จะเท่ากันนะคะ ได้แล้วเราตีมาเลยค่ะ ขาในนะคะ โค้งเป้า ขาใน ขาในชิ้นหน้านะคะ ดูในส่วนของเอว เราวัดเข้า ครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพกค่ะ วัดลงครึ่งนิ้ว เป็นเอวชิ้นหน้านะคะ วัดลงครึ่งนิ้ว เอวให้มาอยู่ที่สามสิบสามนิ้ว หารสี่เลยค่ะ ได้แปดจุดยี่ห้า เราบวกเกตหนึ่งนิ้วนะคะ เท่ากับเก้าจุดยี่ห้า วัดมาเลยค่ะ เก้าจุดยี่ห้า จากเส้นนี้นะคะ ได้แล้วเราโค้งสะโพกเลยค่ะ เกล็ดหนึ่งนิ้วนะคะ ความยาวของเกล็ดอยู่ที่สี่นิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ เกล็ดหนึ่งนิ้วเราแบ่งข้างละ ครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ได้แล้วตีมาเลยค่ะเป็นเกล็ดด้านหน้า ได้ในส่วนนี้เราปิดเกล็ดนะคะ ขีดเส้นเอวชิ้นหน้านะคะ ใช้ไม้โค้งค่ะเนี่ยให้เขาลงมา อันนี้เอวชิ้นหน้านะคะ เราจะใช้เส้นนี้เป็นชิ้นหน้า อันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ อันนี้ไม่ใช้ ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราดูในส่วนของชิ้นหลัง ชิ้นหลังช่างจะใช้ปากกาสีแดงนะคะจะได้ดู ถนัดถนัดนะคะเพราะว่าช่างสร้างหน้าหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ จากเป้ายื่น เราวัดออกมาค่ะ สองนิ้วครึ่ง ด้านหลังนะคะ วัดลง ครึ่งนิ้ว ในจุดนี้นะคะ วัดเข้าครึ่งนิ้ว อันนี้ไม่มียางนะคะไม่มียางด้านหลังเราจะวัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเป้ายื่นชิ้นหลัง ดูในส่วนของเอวนะคะเส้นกลางเป้า เราวัดเข้าสองนิ้ว จุดนี้นะคะสองนิ้ว ได้แล้วตีมาค่ะ เป็นเส้น เป้าหลังนะคะ สีแดงเนี่ยเป็นเส้นเป้าหลัง จากเส้นเอวเดิมนะคะเส้นเอว วัดขึ้นหนึ่งนิ้วค่ะ จากจุดนี้นะคะวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว เอวสามสิบสามหารสี่ แปดจุดยี่ห้านะคะบวกเกตเป็นหนึ่งนิ้ว เก้าจุดยี่ห้า วัดมาเลยค่ะ เก้าจุดยี่ห้า ได้แล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของ เกล็ด เราใช้แบ่งครึ่งเลยค่ะ จับแบ่งครึ่งเลยนะคะ ได้แล้วเราตั้งเป็นมุมฉากค่ะ ตีลงมาเลยค่ะ เกล็ดหลังสี่นิ้ว อันนี้เป็นมุมฉากนะคะตีลงมาเลย เกล็ดหนึ่งนิ้วนะคะ เราข้างละครึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้ว จากจุดนี้ครึ่งนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเกล็ดด้านหลัง ดูในส่วนของสะโพก สี่สิบเอ็ดนะคะหารสี่ สิบจุดยี่ห้า ชิ้นหน้าเรายังไม่ได้บวกนะคะ ชิ้นหลังเราจะบวกครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วนะคะ ก็วัดมาเลยค่ะเป็น สิบ สิบนิ้วจุดเจ็ดห้านะคะหรือว่าสิบนิ้วกับอีกสามกระเบียดนะคะ ขาดไปสองขีดนะคะเท่ากับสิบเอ็ดนิ้ววัดมาค่ะ เท่ากับกางเกงทรงเดฟตัวนี้เราบวกหลวมสะโพกอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ โค้งมาเลยค่ะ ตรงเส้นเข่านะคะ วางไม้แบบนี้มาเลยค่ะ ได้แล้วเราแต่งสะโพกนะคะให้เขากลมกลืนกันนิดนึง ตรงด้านข้างใช้เส้นเดียวกันเลยค่ะ ปลายขาใช้เส้นเดียวกันมาเลยค่ะ เราดูในส่วนของ ขาในนะคะ วัดออกมาหนึ่งนิ้ว ขาเดฟตัวนี้เราใช้ปลายขาอยู่ที่สิบสองนิ้ว แต่เราลบไปครึ่งนิ้วนะคะทำไมเราถึงวัดออกมาหนึ่งนิ้ว ปกติทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะออกด้านข้างครึ่งนิ้วออกขาในครึ่งนิ้วนะคะ แต่ของช่างเนี่ยจะออกมาที่เดียวนะคะขาในเราวัดดูค่ะสิบสองนิ้ว ห้านิ้วครึ่ง สิบสองนิ้วนะคะตามที่เราต้องการ ได้แล้ว ส่วนของเข่าเราก็วัดออกมาค่ะ หนึ่งนิ้ว ตีมาเลยค่ะ อันนี้เป็นขาในชิ้นหลังนะคะ โค้งเป้าหลัง โค้งขาในชิ้นหลังนะคะโค้งมาเลยค่ะ ถ้าในมุมเนี่ยเขาหักเราสามารถออกมาได้นะคะแต่อันนี้คือพอดีแล้วก็มาเลยค่ะ ทีนี้เราโค้งเป้าชิ้นหลัง ก็ประมาณเส้นสะโพกกับเส้นเป้ายื่นด้านหน้านะคะเราโค้ง เป้าหลัง อันนี้ก็เดิมๆนะคะเนี่ยเขาจะนอนๆมา ได้ในส่วนนี้เรามาวัดเป้า ลองวัดเป้าดูนะคะ ยี่สิบเจ็ด ใต้ขอบ สิบเอ็ดนิ้ว ในส่วนตรงเนี้ยเราขึ้นลงได้นิดหน่อยนะคะ พอได้อย่างนี้เราก็ ปิดเกล็ดเลยค่ะ ปิดเกล็ดหลังนะคะ แล้วก็แต่งเส้นเอว อันนี้เห็นเขียนมานะคะว่า เป็นเอวต่ำ ไม่แน่ว่าต่ำเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราจะทำเอวต่ำเนี่ย ถ้าเราทำเอวแบบทั่วไปมีขอบ อันนี้ก็ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดได้เลยเนี่ย คือใช้เส้นนี้ เส้นที่ทำเนี่ยนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเนี่ย แล้วก็ใส่ขอบตามต้องการได้เลยนะคะ ขอบกางเกง ก็จะมีนิ้วกระเบียด นิ้วกับหนึ่งกระเบียดกับนิ้วครึ่งนะคะ ก็ต่อขึ้นไปได้เลย แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นเอวต่ำ เอวต่ำเราจะต้อง วัดลงมานะคะ วัดจากเส้นเอว เอวจริงเนี่ยค่ะ วัดลงมาว่าเราจะต้องการต่อขอบเท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ้าทำเอวต่ำด้านหน้าจะต้องไม่มีเกล็ด เดี๋ยวช่างจะก๊อป ก๊อปชิ้นหน้าออกมานะคะ เราจะต้องปิดเกล็ดทิ้งนะคะ อันนี้สามารถทำได้ ทั้งเอวสูง เอวต่ำเลยนะคะ ในแพทเทิร์นเดียวกันเนี่ย แล้วแต่ถ้าเป็นเอวสูงก็คือ อันเนี้ยเราก็ต่อขอบขึ้นไปเลยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นเอวต่ำเดี๋ยวช่างจะก๊อป ก๊อปชิ้นหน้าออกมานะคะ ก็เป็นแผ่นหน้านะคะ แผ่นหน้าปลายขา ขาใน เส้นเข่า ด้านข้าง เส้นกลางหน้าขานะคะ เส้นสะโพก เส้นเป้า เส้นสะโพกนะคะ เป้าด้านหน้า แล้วก็เกล็ดด้านหน้านะคะ เส้นข้าง เส้นเอว อันนี้เราก๊อปเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัด อันนี้ที่เราก๊อปมานะคะเส้นกลางหน้าขา เส้นเกล็ด เป้าหน้า เส้นสะโพก เส้นเป้า ขาใน ปลายขา อันนี้เราก๊อปได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะชิ้นหน้า ไม่แน่ใจว่าเอวต่ำแค่ไหนนะคะถ้าเอวต่ำมากๆแบบเป้าสั้นๆนะคะ อันนั้นจะต้องวัดเป้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นหลังไปค่ะก็ใช้เส้นสีแดงนะคะเป็นชิ้นหลังไป ส่วนมากจะเป็นซิปหน้า เส้นซิปนะคะประมาณสะโพกไม่ต่ำจากสะโพกลงมานะคะ เผื่อ สาบซิปเนี่ยทำได้ทั้งในตัวและนอกตัวนะคะ อันนี้นิ้วครึ่ง อันนี้ถ้าเป็นแนวนี้ตัดเผื่อผ้า เผื่อผ้ามาตรงนี้ประมาณครึ่งนิ้วหรือว่าหนึ่งเซนนะคะแล้วแต่ถนัด แต่ส่วนมากงานขายที่สั่งๆกันมานะคะประมาณครึ่งนิ้ว นะคะเนี่ยประมาณครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นงานขายก็จะครึ่งนิ้วเลยค่ะ เผื่อ เรา จะย้ายเกล็ดนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นเอวต่ำเนี่ยด้านหน้าเขาจะไม่มีไม่มีเกล็ดนะคะด้านหน้าเนี่ย เอวต่ำ จะมีกระเป๋า ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีเกล็ด กระเป๋าเราจะใช้อยู่ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ ห้านิ้ว อ๋อ เดี๋ยวเราต้องทำขอบก่อน เราค่อยวัดกระเป๋า เราจะทำขอบ ต่อขอบลงมานะคะ ต่อขอบนี่แล้วแต่ชอบนะคะ สองนิ้วหรือสามนิ้ว อันนี้สองนิ้วนะคะ ต่อขอบนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้คือต่อขอบ ก็คืออันนี้นะคะเนี่ย สองนิ้ว สองนิ้ว อันนี้เราก็วัดกระเป๋าเลยค่ะ ประมาณนิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ห้านิ้วครึ่ง ใช้ไม้โค้งค่ะ โค้ง ประมาณนี้ อันนี้คือกระเป๋า เราก็ ตัดขอบออกไปได้เลยค่ะ เขียนไว้นิดนึงด้านข้าง อันนี้คือขอบด้านบนนะคะ ซิปเขาก็จะอยู่ประมาณนี้จะเป็นซิปสั้นๆ ประมาณห้านิ้ว ซิปประมาณห้านิ้วนะคะเนี่ยสั้นๆ อันนี้ก็คือขอบ กระเป๋าแต่เนี้ยเกล็ดแค่ตรงนี้นะคะ เราจะปิด ให้เขาหายไปเราจะไม่เย็บนะคะ เพราะว่าเขานิดเดียว แล้วก็ปิดมานี่เลยค่ะ มาที่เส้น เป้านี้ได้เลยนะคะ ให้เขาหายไปค่ะ เขาจะไม่มีเกล็ดนะคะ ถ้าเป็นเอวต่ำนะคะ แล้วก็แต่งนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นขอบใส่มานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิป ชิ้นหลัง ถ้าเป็นเอวต่ำนะคะ ทำเหมือนกับด้านหน้าได้เลยนะคะ ปิดเกล็ด แต่ด้านหลังเกล็ดตรงนี้ต้องเย็บนะคะ ไม่นั้นแล้วก้นเขาจะไม่สวยนะคะ ต้องเย็บ ต้องมีเกล็ดนะคะ อันนี้เราก็วัดเลยค่ะ ด้านหน้าเราขอบสองนิ้ว ด้านหลังเราก็สองนิ้วมาเลยค่ะ แพทเทิร์นหนึ่งตัวเนี่ยสามารถทำได้ทั้งเอวสูงปกตินะคะ แล้วก็เอวต่ำวัดลงมาได้เลยนะคะ อันนี้ด้านหลังด้านข้าง อันนี้เราก็ตัดเป็นขอบออกไปนะคะ เกล็ดตรงนี้เราเย็บนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะทำให้ก้นเขาสวยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆขอมาทรงขาเดฟเอวต่ำ เห็นให้เห็นให้หน้าท้องมาด้วยนะคะ แต่หน้าท้องเนี่ยเล็กกว่าสะโพกก็ไม่ต้องวัดก็ได้นะคะ ถ้าใหญ่กว่าเราถึงจะวัดนะคะ อันนี้เขาเล็กกว่าก็ไม่ต้องวัด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ